อ่ะ เดี๋ยวหลวงตาท่านบอกว่าหน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย คุ้นๆอีกแล้วนะสามคนนี้นะครับเนาะสาธุครับผม <laughs> เออ
คุณกวางนะนั่นนะ
เออ
ถ่ายนั่นถ่ายนั่น
แม่แม่สามเณรพามครับคุณหมอ เจนีแล้วก็ พี่กิ๊กพี่กุ้งนะครับเนาะมารอถวายน้ำหลวงตาอยู่ข้างหน้าเอาเนาะ อ่าเวลาเจอผมก็ชอบพูดหยอกเนาะ หน้าตาคุ้นๆ อ่าตอน ที่หลวงตาท่านเดินจากเขาลงมานะครับเนาะผม โทรศัพท์ผมไม่มีสัญญาณนะครับเนาะ อ่าหลวงตาท่านบอกว่า อ่าโยมตั้มนั่นใครมานั่งรอข้างหน้าครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่มีสัญญาณนะครับเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านเลย นะครับ อ่าท่านบอกว่า นะครับ สาธุครับผม พวงมาลัยนะครับให้คุณแม่เก็บไว้นะครับเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ สาธุครับผม กาแฟ จับน้ำไหมครับจับทั้งหมดเลยครับผม
พวงมาลัยดอกไม้กลับไปบูชาต่อที่บ้านเลยนะคะ
ยกคุณแม่ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นก่อน จับน้ำไว้ก่อนครับจับน้ำไว้ก่อนนะครับ สาธุครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะพ่อวางเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มายกขึ้นรถน้ำอยากได้เป็นน้ำมงคลกลับบ้านได้เลยนะคะหลวงตา
ครับผมหลวงตา
รับแล้วก็ให้แล้วเรียบร้อยใช่ค่ะพวงมาลัยกลับไปบูชาต่อเลยนะคะ
นี่มอบให้เลยพี่มอบให้คุณยาย อ่า อ่าสาธุครับผมนะครับเนาะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยาย นะครับเนาะ
ท่านรับไว้ให้หมดแล้วนะคะถ้าใครอยากได้น้ำมงคลกลับบ้านก็หยิบไปเลย
สวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับก็ช่วงที่หลวงตาท่านธุดงค์ขึ้นจากเขานะครับเนาะลิงเยอะมากเลยนะครับ
แล้วเนาะวางลงเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะยก
สาธุครับ
พวงมาลัยกลับไปบูชาต่อที่บ้านเลยนะคะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะหลวงตาท่านรับไว้หมดแล้วนะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะ น้ำเก็บเป็นน้ำมงคลได้นะคะ เก็บไว้บูชาเลยนะคะพวงมาลัย
นี่ก็ พี่เอกนะครับก็สามเณรพราหมณ์สวัสดีพี่เอกครับผมนี่ท่านจะมารออยู่ข้างหน้านะครับ สามเณรพราหมณ์ไปฉัน ใช่ครับ สามเณรพราหมณ์ฉันภัตตาหารอยู่นะครับเนาะ หลวงตาท่านบอกว่ากลัวจะเลยเพล ให้สามเณรพราหมณ์ท่านไปฉันภัตตาหารอยู่นะครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับผม
พวงมาลัยเก็บไปบูชาเลยนะคะหลวงตาท่านรับมาให้หมดแล้วพวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านเลย
ตัวเล็กด้วยครับผม
พวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านเลยนะคะหลวงตาท่านรับไปแล้ว
ข้าวครับหลวงตาสาธุครับผม
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะหลวงตาท่านรับไปแล้ว
แดดจะแรงเป็นช่วงนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้แดดลงแล้วนะครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ จับจับน้ำไหมจับน้ำไหมไหมครับ สงสัย อาจจะโดนหนักนะครับหัวเราะไปเลย <laughs> สาธุครับผม อ่า สาธุครับผม ครับผมตั้มดั้มซิ่งครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ติดตามได้นะพี่เด้อ ครับฝากติดตามได้เลยครับผม จับน้ำไว้ด้วยนะครับคุณแม่จับน้ำไว้จับน้ำไว้ก่อนครับ สาธุสาธุนะครับ จับน้ำไว้ก่อนนะครับ อ่าจุดนี้ญาติธรรมเราจะเยอะนะครับ สาธุครับผมสาธุครับ วางลงได้เลยนะครับดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้าน
อันนี้อันนี้เราเอาไปไปเป็น
มงได้พี่ได้แกะได้เลยเด้อเป็นมงคลได้แกะได้เลยแกะน้ำได้เลยอยากได้สองขวดสามขวดก็แกะได้ครับ เอ่อก็
ตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียวไปแล้วเด้อ
อะไรนะพี่
ตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียว
ตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียวโอ้พี่เอามาฝากบ่ ขอบคุณหลายๆครับ เออ <laughs> คุณหมอมาฝากเกลือเลยนะ สาธุครับผม อ่า พี่พี่ท่านมีข้าวเหนียวตำมะละกอ มาฝากนะครับเนาะ
ตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียวครับเดี๋ยวให้
ไอ้ตามมีเรื่องข้าวเหนียวก็ตามเจ้า
ครับผมขอบคุณครับ อ่า
ตำบักหุ่งข้าวเหนียว
อ่าสาธุครับผมพี่ครับผม อ่าสาธุครับสาธุบุญน้ำเด้อพี่เด้อครับผม พวงมาไล่เอาไปไหว้พระเด้อพี่เด้อขอบคุณนี่นะครับอ่าตำมะละกอข้าวเหนียวขอบคุณมากครับ อ่าพี่พี่ท่าน อ่าผู้โดยสารนะครับเนาะ พี่อยู่ไสพี่บ้านพี่อยู่ไส
ที่นี่ครับ
บ่อ๋อ
พี่คนร้อยเอ็ดด้วยกันนี่
ร้อยเอ็ดบ่ครับโอ้ครับผม ครับผมมาไกลครับคุณแม่
เดียวกันแล้วค่ะ
ครับ <laughs> คุณแม่บอกว่าเดินมาแต่ไกลเลยมาเจอ อ่าพูดภาษาเดียวกันนะครับสาธุสาธุครับผม ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีครับผม